สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่ คลัง ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ นั่นเองนะครับ งานเขานะครับก็จะมีเริ่มวันที่ 28 สิงหาไปจนถึง 7 กันยานะครับ 9:30 ถึง 6:30 ตอนเย็นนั่นเองนะครับ ปกติแล้วงานเท่าที่ผมเคยมาเมื่อครั้งก่อนๆมันจะจัดประมาณช่วงธันวานะ แต่อันนี้ก็แปลกเหมือนกันมาช่วงสิงหาเลย เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่างานเขามีอะไรกันบ้าง
เลยนะคะ สินค้า non-book นะคะ
เอาเป็น 120 4K เลย
สวัสดีค่ะ
ไม่
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะเชิญด้านในได้เลยนะคะ
แค่ต้องการ 1080 60 1080 60ภาพใจนี่
ก็ประมาณ 60 ใช่ไหม
ใช่1080 60
พี่เอกสวัสดี วันนี้ลดราคาตั้งแต่หน้าประตูเลยนะคะ คุณลูกค้าเชิญเลือกได้เลยนะคะเสียสวัสดีค่ะเชิญค่ะ เชิญด้านในได้เลยนะคะ ต้องการกลุ่มไหนหนังสือหมวดไหนสอบถามพนักงานที่อยู่ด้านในได้เลยนะคะ หากหาไม่เจอนะคะ
พี่คะ
ครับ
เต็มถุงนี่สามารถหยิบได้เลยไหมคะ หรือว่าต้องเป็นช่วงเวลา
ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยใช่ไหมคะ
นี่ก็ตัวอย่างถุงก็เป็นแบบ
ด้านนี้เลยนะคะ ด้านในเลยค่ะ
ขายออนไลน์มารวมกันเถอะแล้วก็มาทำเป็นโปรเจกต์ไม่ต้องอยากจะเลือกทำอัลบั้มเลย
นี่นะคะเป็นช็อปเต็มถุงบุญเต็มถังนะคะ หยิบไม่อั้น199 หนังสือก็จะมีแบบทางด้านไอทีด้วยนะคะ
95 ล้านนะพี่โอ้โหแล้วนี่เป็นยุคใหม่ด้วย
ก็อยู่ตรงโซนนี้นะคะ
เป็นแบบ clash project อะไรเงี้ย
นี้ก็จะเป็นหนังสือสนทนาภาษาจีน
แบบอยากรวมกูก็รวมอะไรเงี้ยคนก็มีหน้าที่แต่ว่า
คำศัพท์
ต้องยอมรับว่าเพลงนี้สำเร็จในยุคใหม่
เตรียมสอบนะคะ แล้วก็
ถ้ามีเวอร์ชันไทยรีมิกซ์นี่ก็คือก็สำเร็จ
เจาะคำเจาะศัพท์
ใช่
ฟิสิกส์ม.
อนาคตถ้ามันถึง100
ปลาย
ล้านนั่นแหละคือถูกแซวแล้ว
ในสังคมม .4 ม .5 ม.6 อันนี้ก็จะเกี่ยวกับภาษานะคะ
มันเกี่ยวกับ
ภาษาเรียนจีนกลางอะไรอย่างงี้พูดเกาหลีอย่างเงี้ยประโยค
99 คือเกี่ยวกับแบบนี้
พูดภาษาอังกฤษ
มัดย้อม
ตรงนี้ก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับ นิยายด้วยนะคะ เล่รักอสูรร้าย นวนิยาย นี่ เด็ดปีกนางฟ้า ถ้าเสน่หาดวงใจอสูร นี่มีการ์ตูนด้วยนะ
นี่แม่อ่าน
โป๊ยเซียน
แม่ต้องอ่านเรื่องนี้
อ่านแล้วสวยอุ้ยตาย
นี่ อุ้ยตาย
<laughs> แสดงว่าก่อนยังไม่อ่านก็ยังไม่สวยใช่ไหม
สวยแล้ว
อ่านปุ๊บหายคืออ่านปุ๊บแล้วก็สวยเลยโอเค
สวยเลยสวยเลย
ได้อะไรบ้าง
ก็
และโปรโมชั่นยังไม่จบแค่นี้นะคะ
ทำอะไรก็ดีไปหมดขนมไทยโอ้มีซีดีให้ด้วยจัดสวนสวย
สนุกแน่นอน
กล้วยฉบับสมบูรณ์
เริ่มต้นแค่
สวนร้อยแบบปลูกไผ่เหรอ
DH
มีแต่เกษตรล้วนๆเลย
AA เวลแคร์ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ C&W
ดูอะไรอยู่ครับ
E9 โมด้าและสุดท้ายนะคะของเล่นส่งเสริมนะคะพัฒนาสมาธิเด็กนะคะ
หนังสือคอร์ดที่ เปิดดูจาก Google ก็มีแต่ว่า อันนี้มัน อาจจะ เฟดหน่อยมั้งไม่รู้เหมือนกัน
มีซีดีด้วย
ใช่
เปิดดูได้
มีอันนี้ก็ที่แบบน่าสนใจก็อาจจะเป็น ความลับของทอส
เลือกซื้อเลือกช็อปกันให้เต็มตะกร้าเต็มคันรถเข็นกันไปเลยนะคะ
ความลับ ก็ ดูไปแต่ก็คิดว่าน่าจะยัง
นี่มาเรียนร้องเพลงด้วย
เรียนร้องเพลงอันนี้
โอ้โหเนี่ยบัลเลอร์เลย
ก็สำหรับคนที่อยากเรียนร้องเพลง
คุ้มไหม
หลายหมวดด้วยกันนะคะในบูธของเรานะคะไม่
คุ้มไหมก็
199 ถือว่าคุ้มไหม
ว่าจะเป็นการด้านหน้านะคะหนังสือ
นี่ ต้องดูนี่เลย
ถ้าสำหรับ
นะคะขายดีนะคะถึง 100 นะคะ
คนที่ชอบผมว่าก็คุ้มอยู่นะ
วรรณกรรมค่ะวรรณกรรมมีหลากหลาย
มันเหมือนกับ
แยกเป็นซีรีส์นะคะก็มีหลายหมวดเช่นเดียวกัน
ย้อนกลับไปในวันที่แบบว่า
ตนเองนะคะหลายสำนักพิมพ์ด้วยอยู่โซนกลางด้านหน้าแล้วนะจ๊ะ
ร้านหนังสือยังเฟื่องฟูยุคนั้นนะแล้วก็ คนยังรักการอ่านกันอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่เชิงว่าไม่รักหรอกแต่ว่าผมว่ามันไปอยู่ในออนไลน์หมดแล้วนะ มันคลิกหาอะไรกันได้แถมทุกวันนี้มี AI ช่วยอ่านด้วยใช่ไหม มันก็สะดวกไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเสน่ห์ของการที่มันเป็น
ยินดีต้อนรับนะคะอีกสักรอบนะคะสำหรับ
หนังสือแบบเนี้ย มันก็จะอีกแบบหนึ่งมันแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยครับ
ตลอดทั้งวันนี้นะคะช็อปเพลินๆเติมมันนะคะในงานเปิดคลังกันแล้วนะคะอย่าพลาด
ว่ากันไม่ได้ แล้วแต่ชอบ อันนี้เกี่ยวกับภาษาครับ เป็นเกี่ยวกับพูดอังกฤษอะไรพวกนี้อันนี้พูดคล่องไม่ต้องท่องแกมมาอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ English is all around ภาษาอังกฤษเรื่องรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตประจำวัน เกาหลี
เอ้ย
อักษรเกาหลีมีเท่าไหร่22เองนี่
น้อยมาก
นี่ก็เป็นอีกภาษาหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่เอา จะพูดทำไม <laughs> แม่ใส่แบบนี้ <laughs> ต้องดูกันนะ
เต็ม
อืม โอเคโอเค
อัดมันมาได้ไงก็ไม่รู้โหคุ้มค่าแล้วไอ้คีย์บอร์ดเนี่ย
อ่า ใช่
เคยคิดไว้ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วว่าอยาก จะเล่นอะไรเงี้ยอยากจะเรียนมัน
อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ199นะคะ คือใส่ยังไงก็ได้ให้เต็มถุงในราคาเดียว199วันนี้ปั่นได้ทั้งหมดกี่เล่ม1 2 3 4 5 6 7 8 8เล่มนะคะ ทั้งถุงนี้199 บาท เอาไปอ่าน อันนี้
แล้วคนเนี้ยครับ
ได้อะไรบ้างคะ
เยอะเลยครับส่วนใหญ่ผมเน้นแถมแต่ซีดีเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เอ้ย
ได้มา นับยากอยู่อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เหมือนกันครับ
นี่สังเกตได้นี่ถุงขาดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อ้าว
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
โอ้นี่เขาเรียกประเภทอะไร อ๋อหนังสือเกี่ยวกับคู่มือครับเกี่ยวกับพวกพัฒนาความคิดอะไรพวกนี้นะ คนดูดพลังชีวิตเอาหุ้ย อันตรายตายแล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่ ออกจากถ้ำนั้นซะเนี่ยก็คือให้เราเปิดโลกอะไรเงี้ยไปเรียนรู้
หยิบมาทั้งกองครับเห็นกองเล่มนี้นะครับในกองนี้ทั้งหมดนี้เล่มนี้เด่นที่สุดนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามีนี่ มีรอยยิ้มเพราะฉะนั้นทุกคนต้องยิ้มเยอะๆนะครับ เกี่ยวไหม
ตรงนี้ก็จะ4เล่มนะคะลด 20% นะคะ 1-3 เล่มลด 15% ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้
พัฒนาตนเอง
เกี่ยวกับการพูดอะไรอย่างนี้ก็ด้วยก็ได้
นี่สายโซเชียล
อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นพวก
สร้างรายได้จากออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
สาย
TikTok ในหน้า TikTok Shop AI ทำเงิน อะไรประมาณเนี้ย อะไรล่ะ YouTube Facebook online marketing การทำการตลาดในอะไรเงี้ยออนไลน์ นี่ content creator นี่โอ้กำลังฮิตกันเลยคนเป็นกันเยอะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ4เล่มลด 20% 1-3 เล่มลด 15% น่าจะเป็นโซนทั้งแถบถึงด้านหลังตรงนู้นเลย
เหมือนกันหมดนะ4เล่มลด20 1 ถึง 3เล่มลด15เหมือนกันหมดเลย นี่ สายเด็กเรียนนี่ต้องนี่เลยครับ TGAT Basic Grammar TCAS อะไรมีหมดเลย Physics A Level TGAT 3 TPAT 5 เนี่ย ในอดีตการโอ้โหสุดยอด ผมใช้ด้วยนะตอนเรียนเนี่ยแต่ว่า ไม่ได้หนาเท่านี้แต่สีนี้นี่แหละโอ้โห
อันนี้ดีกว่านี่อันนี้ถูกใจไปเลย
นี่ นี่ ความหนาเท่านี้เลยผมใช้ในแบบนี้เลยจำได้เลย
หรือว่าจะเป็น
วันนี้ อันนี้ใหญ่จ้าด
อันนี้เป็น
อันนี้แบบอันนี้เป็นแม่
โอ้โหอันนี้เป็นแม่เลยนี่ดูเป็นลูก
เป็นลูก
อันนี้เป็น
เป็นหลานไปเลยอ่ะ
อันนี้
dictionary อันนี้เป็น dictionary แล้วก็อันนี้เป็น
ใช่
ดิชันนารี เด็กมาก
นี่ครับสำหรับสายประวัติศาสตร์ครับนี่
โรมไม่ได้สร้างเสร็จภายใน10 วันเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่
วะน่ะ
ไม่ใช่อำนาจสภาอันนี้เล่มนี้ก็อ่านสนุกดีนะ
อ๋อโอเค กฎหมายสมัยยุคโรมันหรือเปล่า
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อเมริกาครับประวัติศาสตร์อเมริกาเป็นประวัติศาสตร์ที่สนุกมากนะครับต้อง ลองไปศึกษากันดูแล้วก็เผื่อใครชอบแบบไทยๆครับ ประวัติศาสตร์และศิลปะอยุธยาไทยนะ
แต่อย่าลืมความเป็นชาวพุทธยังไงเนี่ยบทสวดมนต์ฉบับสมบูรณ์ด้วยมาเริ่มเลย
เฮ้ย
อันนี้สายสำหรับอยากอันนี้กำลังจะบวชนะฮะมนต์พิธีครับ ผมเคยเจอเล่มเล็กกว่านี้นะตอนนั้นผมจะบวชเล่มเท่านี้อันนี้ใหญ่มาก อันนี้แบบแปลแล้วด้วย นี่แหละครับสุดยอดแห่งหนังสือของคนไทยทุกคนควรมีติดบ้านนะฮะฝันพยากรณ์ครับผม
อ้าวแม่
จะได้ไปตีเลขกันได้นะฮะ ไม่น่าเชื่อยังมีอยู่ยุคนี้ โอ้มีสูตรคำนวณเยอะแยะเลย ฝันอะไรบอกมีหมด <laughs> น่าจะเป็นเขาวาดระบายสีใช่ไหมของเด็กๆนี่
ใช่
ฝึก ลากเส้นฝึกอะไรใช่อ๋อเป็นลากเส้นเหรอไม่ได้ระบายสี ฝึกลากเส้น
นี่แล้วมุมนี้นะคะราคาเริ่มต้น20
อ๋อ
บาท บางศพราคาตามป้ายนะ
นิทานศพ
นิทานอีสป ก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาซื้อให้ลูกๆหลานๆอ่านได้นะ
ติดลิขสิทธิ์ลืมแล้วมั้งเนี่ยสงสัย
แม่ หรือถ้าบ้านใครยุงเยอะนะครับ ทันเดอร์นะครับ
จริงดิ
ไม้ช็อตยุง
จริงดิ ที่บ้านมีอยู่อันนึงได้แถมจากไอ้นี่มา ซาเปาลมอ่ะโอ้เพิ่งรู้ราคา
ประมาณนี้
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นของใช้แบบกระจุกกระจิกนะคะ
โคมไฟ
เบ็ดเตล็ดอะไรพวกนี้นี่โคมไฟ
อะไรต่างๆ
วิเอาไปแบบไปนั่งใช้ที่บ้าน
อันนี้ออกแนวฮารูฮาราเลยนี่คุณดู
นี่ ราคา300กว่าบาท
347
อุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยอันนี้หรูมากสวยอะ นี่โคมไฟ
อันนั้นเหมือนหลีได้ดาวไลท์
นี่
ตัวนั้นเป็นเหมือนสัมผัส
อันนี้ก็ดีเนี่ย
ตัวนี้เป็นทัช
วิอันนี้ดีอะ304 347เนี่ย
347
จากราคา695นะเหลือ347อุ้ย
ใคร
ระวังร้อนนะลูก
ใครสายคลาสสิกก็
เป่าก่อนเป่าเป่า
ระวังครับ อุ้ยเป่าแม่ต้องมาดับก่อนมา
อุ้ย
แต่อย่าเผลอไปนั่ง เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องตัดออกเลยแหละท่อนนี้
ทำไมอ่ะไฟลนตูดเหรอ
นั่งเทียน อ๋อถ่ายตกใจนะว่าของจริง
นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกโมเดลปะ
ใช่ครับ
ของเด็กๆนะคะ
ซื้อให้มิกไหมครับแม่
เด็กๆนี่ลด
ลด 50% ไหนดูซิว่าราคาเต็มเท่าไหร่ให้ชื่น
ราค
50% เอาม
ใจหน่อย
าเต็ม
า
179 บาท
โอเคก็เหลือประมาณ
50% แสดงว่าเหลือหลักสิบ
หลักสิบ ไปบวกลบคูณหารเอานะ
เด็กๆน้องๆหนูๆชอบสะสมที่ดีครับ
103
นี่ของเล่นนะคะ
เหรียญ
ก็มีโซนสำหรับเด็กๆด้วย ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่พา ลูกๆมานะคะก็มาดูได้ สำหรับไอ้นี่มันโตแล้วมันคงไม่เล่นแล้วล่ะ
อ้าว ใครบอก ถ้าซื้อให้ก็เอาเนี่ย
เอ้ยเอาไปทำอะไรครับ
อันเล่นไง ของเล่น
นี่ของคุณต้องเกี่ยวกับเครื่องเขียนเครื่องแบบพวกเขียนประกงปากกาลิควิดนุ่น
ครับผม
มีอยู่เหมือนกันเนี่ย
วิกฤตตอนนี้เต็มบ้าน
วันนี้เป็นวันตายของเจ้าไม่ใช่แน่จริงก็เข้ามาไอโฆษณานั่นน่ะเสียงเพียวอ่ะ
ดาบฟ้าหน้าเดิม
เดี๋ยวต้องซื้อไปให้เพื่อนในวงนะครับ ชุดกองซื้อเป็นของขวัญให้ น่าจะชอบ
จากตีกองจริงเป็นกองเด็กแทน
นี่กระเป๋าน่ารักอะ สูงสุด 80% นะ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับนิยายนะคะ ของจีนมั่งเกาหลีมั่งของไทยมั่งนี่ เรื่องหลอนนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมี3เล่ม100ด้วยนะคะ เล่มละ35 บาท ก็ จะมีเกี่ยวกับหนังสือเรียนของน้องๆหนูๆนะ ภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้3เล่ม100นะคะแล้วก็ ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย นี่มีพวกพระเครื่องด้วยนะ อ้าวนี่มาตรงโซนอาหารบ้างนะคะสำหรับใครที่ชอบทำอาหารก็มีนะเนี่ย มีหลากหลายให้เลือกเลย นะคะเกี่ยวกับสุขภาพก็มี อันนี้ ลายถักโครเชต์38 ลาย 10 เคล็ดลับความสุข มีบทสวดมนต์นะคะ มี สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธนะคะพฤหัสถึงวันอาทิตย์ ประวัติศาสตร์จีน อันนี้ตรงโซนนี้นะ ทุกเล่ม100 บาทนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีน แล้วก็หนังสืออะไรอีกมากมายเลยนะคะ เทคนิคการวาดภาพอะไรพวกนี้ นี่ ภาพใจ100อ่ะมาถึงตรงโซนนี้ก็ เกี่ยวกับนิยายนะคะ นิยายเกาหลี ลด 15-20% นะตรงนี้ ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นทุกเล่ม100นะคะ อันนี้ทุกเล่ม70 บาท ก็จะเกี่ยวกับงานฝีมือ นี่ การทำพวงมาลัย งานประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์ประดอย
ลดเล่มละ 20% ค่ะ แล้วมีสำนักพิมพ์อื่นที่มาร่วมกับเรานะคะ
ลูกสี คัตเตอร์
ลดสุดๆไปเลย
30
90% ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักพิมพ์แสงแอร์นะคะ ท่านใครลูกค้าท่านไหนชอบทำอาหารนะคะ สำนักพิมพ์
ปากกาลดความผิด5 บาททุกคน นี่5 บาท นี่นะ5 บาทเหลือจะเชื่อ นี่ กระดาษโน้ต ใช้โน้ตได้15 บาท
สวัสดีลูกค้านะคะทุกคนนะคะที่มาที่งานเปิดคลังของ ซีเอ็ดเรานะคะตอนนี้โปรโมชั่นที่เรามีนะคะ
หรือไม่ก็พวกแม็กก็ได้นะ
ถ้าเป็นงานทำเราจะลดแล้วเหลือ 39 บาท เอาไว้ใส่เครื่องไม้เครื่องมือใส่ ปลูกต้นไม้ได้นะคะ เราแวะดูด้านหน้าก่อนได้ค่ะกระดาษสีเขียวสีเขียวเกาใจ มีจำนวน
และนี่นะครับคือ วันนี้ครับที่เรามาเราได้กันมา3ถุงใหญ่ๆเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวไปเปิดกันดูที่บ้านว่ามีอะไรบ้างนะไป
ได้อะไรมาบ้างวันนี้
เนี่ยมาดูของผมก่อนแล้วกันครับ โอ้โห สวนสวยจัดได้ด้วยตนเองนะนี่ ก็จะเป็นภาพสีเป็นอะไรครบเลย แล้วก็นี่ <laughs> ไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบ <laughs> เขาให้ซีดีมาด้วยอันนี้ก็กล้วยฉบับสมบูรณ์นะครับ ก็น่าจะบอกเกี่ยวกับ การปลูกแบบว่าแบบครบทุกขั้นตอนนะไม่ว่าจะเป็นน้ำว้าเป็นกล้วยหอมอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะสองเลย แล้วก็เล่มต่อไปนะครับเป็น ร้อยแบบสวนถาดนะครับสวนถาดสวนถาดเดี๋ยวผมดูก่อนนะอ๋อจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ ก็คือว่าเราหากระบะหาอะไรมาภาชนะหรืออะไรเงี้ยเป็นกระถางเป็นอะไรเงี้ยอ๋อสวยดีสวยดีนี่น่าสนใจ ปลูกไผ่ ปลูกง่ายโอ้อันนี้ต้องบ้านต้องมีที่ดินหน่อยนะอันนี้ความใฝ่ฝันผมอยาก มีบ้านมีที่นะตอนแบบแก่ตัวไปแล้วแล้วก็ปลูกอะไรเงี้ยก็เลยเอามาหาความรู้ดูนี่เขามีเมนูอาหารให้ด้วย ว่า เมนูของจากต้นไผ่นี่ทำอะไรได้บ้างนะน่าจะเป็นหน่อไม้นะ ไปทำอะไรก็ดีไปหมด แค่ เปลี่ยนความคิด นี่น่าจะเป็นพวกพัฒนาตนเองนะครับ เสริมสร้างความรู้อะไรเงี้ยเขาจะมี หลักการอะไรต่างๆวิธีคิดเพื่อแบบเพิ่ม mindset ของเรา นี่ถามได้ตอบได้ภาษาอังกฤษใช้ในชีวิตประจำวันมันยังซีนอยู่เลยโหได้ของดีได้อันนี้ก็มีซีดีมาด้วยชอบอันนี้ชอบเอามาพัฒนาเรื่องภาษานี่ครับ ต่อไปอันนี้ขนมไทย อยากลองทำขนม หลายๆอย่างนะมันมีโอ้ดิเพียบเลย อะไรต่ออะไรไม่รู้เป็นขนมไทยเรานี่มีซีดีด้วย2แผ่นเลย ต่อไปอันนี้โอ้ความฝันตั้งแต่วัยรุ่นนะครับทำวัยเด็กเลย คีย์บอร์ด เรียนคีย์บอร์ดเบื้องต้นมีซีดีสอนมาด้วย แล้วก็เหมือนจะมีหนังสือเพลงมาให้ด้วยเนี่ยนะ ดีๆยังซีลอยู่เลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับของผม รวมหมดทั้ง 8 เล่มนี้นะครับ ถ้าเราซื้อในราคาเต็มๆจริงๆมัน 1,280 บาทเลยนะ แต่เราได้มาในราคาแค่ 199 บาทต่อถุงนั่นเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยนะ คุ้มค่ามากๆเลยนี่ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองไปดูนะครับ เรามาดูของคุณผู้หญิงบ้างนะครับเขาได้อะไรมา เป็นหนังสือพัฒนาตนเองนะ น่าจะใช่ โอ้โห หนาปึกเลย นี่ก็ อันนี้ก็ better than before แค่ปรับก็เปลี่ยน นี่ก็น่าจะเป็นหนังสือพัฒนาตนเองอีกนะ โอ้โห สีสวย สีสวย เฮ้ย ผมชอบสีแบบนี้ว่ะ มันออกแบบส้มๆนะ มันดูไม่น่าเบื่อดีอ่ะ นี่ก็ 265 นะครับ EQD อารมณ์ดีชีวิตสดใส นี่ก็มีแต่หนังสือพัฒนาตนเองนะ เอ้ย เล่นลายสีสวยนี่หว่า มีภาพสีด้วย มีภาพสีด้วย นี่ ตีเทนนิสกันสักเซตหนึ่งไหม ไม่ใช่ละ อันนี้มัน 170 บาท แล้วนกก็โผบิน Between นี่ครับ พัฒนาตนเองใช่ไหม หรือว่าเล่าเรื่อง น่าจะเป็นพัฒนาตนเองนะ เป็นการเปรียบเปย อันนี้เอาลืมเลย นี่200นี่200ฮันนี่ที่รัก น้ำผึ้งที่รักนั่นเองไม่ใช่ หมายถึงแบบคู่รักอะไรอย่างนี้ไง เขาใช้เรียกแทนกันเนี่ย ก็จะมี เป็นรูปเป็นอะไรเงี้ย เป็นคำคมเป็นอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กุ๊กกิ๊กหวานแหววดี หรือบางช่วงเวลาทะเลาะกันก็ลองมาเปิดอ่านดูนะครับ ว่าเผื่อจะฉุกคิดได้บ้างว่า ตอนที่รักกันดีมันก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกแนวสอนกันไปอีก 185 บาท คนสำเร็จไม่จำเป็นต้องคิดบวก อ้าวจริงเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีหนังสือพัฒนาตนเองว่ะ อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ นี่น่าสนใจ ผู้เขียนน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเนี่ย 175 บาท มนุษย์เงินเดือนต่อไปดีไหม โอ้ อันนี้เหมือนคำถามเขาถามตัวเองเลยเนี่ย คุณผู้หญิงก็ถามตัวเอง ก็จะไปทำอะไรของเขาเนี่ยฮะ นี่ก็โอ้พัฒนาตนเองล้วนๆเลย เอ้ย อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย
แมว
เหมือนแงวเลย น่าจะใช่เนี่ย เฮ้ย มานี่ <laughs> อันนี้ 195 ครับ โอ้เขาเอามาแต่หนังสือพัฒนาตนเองเนาะ คน 5 แบบที่ทำให้ชีวิตคุณพัง โอ้ จริงๆเคยได้ยินทฤษฎีอยู่เหมือนกันนะเขาบอกว่าคุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน5คนใช่ไหมที่อยู่รอบตัว อันนี้คือเหมือนประมาณเตือนเราว่าไอ้คน5แบบที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยถ้าเราเลือกไม่ดีมันจะทำชีวิตเราพังอะไรประมาณนี้นะ
แบบที่หนึ่งคือ
220 220อันนี้ สำเร็จแน่แค่อัปเดตซอฟต์แวร์ชีวิตโหเอ้ยชอบคำเปรียบเปรยเนี่ย มนุษย์เราต้อง เอ้ย รีวิวอยู่ <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ย มายังไง อันนี้อันนี้ก็ดีอันนี้ดีอันนี้ดีมีภาพประกอบมีสีสันอะไร ใช้คำเปรียบเปรยดีอ่ะ เราต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ชีวิตด้วยนะครับทุกคน215 บาทครับผม รวมปึงนี้9เล่ม 1,895 บาทโอ้โห มันเกินคำว่าคุ้มไปแล้วครับเนี่ยถ้าซื้อในช่วงเวลานั้นนะปกติอ่ะโอ้โหเนี่ยดูดิ คุ้มมากอ่ะแต่เราได้แค่199นี่อย่าลืมไปนะเพื่อนๆเนี่ย1ถุงแล้วก็เอาถุงแม่งขาดไปแล้วไม่รู้จะเอาถุงไหนให้ดูแล้วนั่นแหละ1ถุงเราก็เอาให้คุ้มอ่ะแต่อย่าให้มันขาดอะไรเงี้ยก็ได้มาในราคาเนี้ยก็คุ้มอยู่ครับแล้วแต่ชอบนะแนวไหนมันมีหมดเลยเยอะแยะมากมาย โอเคครับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ